คือพิพิธภัณฑ์สุขสะสมเนี่ยก็คือว่าจุดประสงค์คือแฟนน่ะเก็บของคือตั้งแต่ คือเก็บมาตั้งสามสิบกว่าปีก็คือจุดประสงค์อยากจะเปิดพิพิธภัณฑ์ค่ะ พอดีเอ่อลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้วก็เลยมาช่วยพ่อเขา ก็เลยมาก่อสร้างตรงนี้สองปีใช้ขนใช้จักรอีกปีหนึ่งเต็มเต็ม พิพิธภัณฑ์สุขสะสมก็คือแบ่งออกมาเป็นห้าโซนคือสำหรับผู้ สำหรับผู้คนเอ่อ ผู้คนที่สนใจนะคะแบ่งเป็นทั้งหมดห้าโซนก็คือโซนแรกวิวัฒนาการเกี่ยวกับของเล่นโซนที่สองเกี่ยวกับของใช้ย้อนยุค โซนที่สามก็คือสิ่งตีพิมพ์โซนที่สี่คือเกี่ยวกับของจิ๋วแล้วก็ชุดอาชีพคนโบราณโซนที่ห้าก็จะจะเปิดเป็นจำลองเป็นตลาดออกมาเป็นทั้งหมดสิบเอ็ดห้อง สำหรับผู้คนที่ชอบก็ ช่วยมาสนับสนุนค่ะ